อย่าบอกนะ
ครับคุณดับว่าไงครับ
โอ้โห ป๊าป๊าทำไมไทยต้องผมเนี่ย
ทำไมครับมีอะไร
มีอะไรคืออะไรครับ
มีอะไรครับ
เอาก็มาหาเนี่ยมาหาไม่ได้แล้วใช่ไหม ถ้ามาไม่ได้จะได้ไป
ได้ครับ เอาไปก็เชิญครับ
ได้ ไป
ครับ
อะไรนะครับ
ไปไหนครับ
ไปออกแกงไง
จะออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮัลโหลเดี๋ยวตีบัตรออกแก๊งให้นะ อยู่แลนด์อยู่แลนด์ โอเค จะล้อมเลยครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย กระเป๋า2230ครับเร็ว
เดี๋ยวนะ
2230ครับสวัสดีคุณดาบหรือยังเนี่ยคุณดาบเข้ามา
ใครนะ
คุณดาบเข้ามาเนี่ย2230
รอ
ขอบคุณครับ
ให้ทักทายใช่ไหม
ใช่ครับคุณดาบ
สวัสดีครับพี่ดา สวัสดีครับ สวัสดีแล้ว
นี่ยิงสวัสดีคุณดาบยังครับเนี่ยคุณดาบ
คุณดาวเนี่ยครับ
คุณดาบ คุณดาบ
เอาเธอขึ้นมา
ไปไหนครับคุณดาบ
ไปสภาเธอขึ้นมา
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ ไปไหนเนี่ยไปไหน
ไปสภาครับ
ไปไหนมาครับสภา อันนี้ใครครับ หัวเหลืองเนี่ย
แฟนผมครับ
สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะครับญาติโยม
พระนอนแล้วครับไหว้พี่ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ บรรยากาศดูอึมครึมจังเลยนะครับเนี่ย
ฝนตกหรือเปล่า
ไปสภาทำไมเนี่ย ดาวไปทางสภาทำไม
นะครับ
ทำอะไรวะดัมมีอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
มาออกแก๊ง
ออกทำไมอ่ะ
เนี่ยครับไอ้สภาครับ
ครับ
เขาบอกเขาจะมาออกแก๊งครับ
ติดต่ออะไรครับ ออกแก๊งก็ไปทำเรื่องเลยครับข้างในครับเชิญเลยครับ
ออกมาอ่ะ ออกทำไม
ได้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 
เดี๋ยวให้ติดต่อสภาด้านในได้เลยครับ
สภาไม่ว่างออกทำไม สวัสดีครับประธานสภาคนใหม่
ครับโอ้ไม่ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อโอเคครับ ออกทำไมครับ
เอาคน
ติดต่ออะไรคะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรมายืนเล่นเฉยๆครับ
แล้วเราต้องส่งให้ใคร
มายืนเล่นเฉย
ใช่ครับใช่มายืนเล่นแถวนี้เฉยๆครับ
คุณดาวคุณจะมาทำอะไรคุณก็บอกสภาสิครับ
มายืนเล่นครับมายืนเล่นมายืนเล่น มายืนเล่นกันเฉยๆครับ เหงาครับที่แหลมไม่มีอะไรทำ ก็เลยมาพาหลานพาน้องมายืนเล่นครับ
เนี่ยคุณ
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
หัวหน้าแก๊ง
ลุงมานี่ลุง
เนี่ยครับเห็นเขาบอกว่าจะมาเนี่ยเขามาทำอะไรเนี่ย สรุปเขามาทำ
ทำไมอะเป็นอะไรกันนะ
ไม่รู้ป้าเป็นอะไรไม่รู้เขามาคุณกับหนูหนูก็บอกโอเคถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวหนูไปก็ได้หนูก็เลยจะมาออกแก๊ง
ออกมาอ่ะแล้วมันแกล้งหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แป๊บนึงเดี๋ยวคุยก่อน
ฮัลโหล พ่อเธอนี่ ไม่คุยไหนอะ
ครับเราค่อยคุย
คุณมาทำอะไรครับคุณดาบสรุป
มาออกแก๊งครับ
จู่ๆคุณมาออกได้ครับอันนี้เหตุผลเพราะอะไรบอกมาก่อน
ก็ ให้ผมเล่นกับใครครับ พ่อก็ไม่เหมือนเดิม
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
อะไรครับพ่อไม่เหมือนเดิมหมายถึงอะไรยังไงงง
ไม่รู้ผมให้ผมเล่นกับใครอ่ะผมเรียกป้าป้าก็ไม่คุยด้วยป้าเรียกผมคุณ ผมมาลูกไงผมไม่ได้มาในแก๊ง
เอาสรุปจะเอาคนออกไหมครับเนี่ย จะได้ทำเรื่องให้ครับ
มีวิธีพากลับโรงพยาบาล
เอาว่าไงครับคุณดับ
เนี่ยผมกำลังฟังเหตุ
ไม่ทักทายกันเลยนะครับ
ฟังเหตุผลเขาอยู่ว่าเขาจะอะไรครับเขาบอกเขาจะออกผมยังไม่รู้เหตุผลเลยครับ
อ๋อ คุยกันก่อนไหมครับเนี่ยคนในแก๊งเนี่ย งั้นจะพาทำเรื่องให้เขาด้วยครับ หัวหน้าแก๊งเขายืนยันครับ ตามนั้นเลยครับ
เออคุณ
เอาสรุปยังไงก็แจ้งนะครับ
ไม่มีบัตรครับ บัตรลืมตีมาครับ
ต้องเข้าห้อง story ไหมคะอันนี้
ไม่เข้าไม่มีบัตรครับไม่มีบัตรลืมตีบัตรมา
จะคุย story ไหมครับเดี๋ยวจะคุยให้ครับ
เอาคุยเลยก็ได้นะผมว่ามันก็ต้องมีอะครับ จริงๆแล้ว
สัก5 fight ไหมครับ
เอากันให้มันจบๆไปแล้วก็ขอโทษกันไป ถ้ามันคาใจกันมากนักอ่ะ
ผมจะได้เข้าพาเข้า war zone ครับ
เอาไง
เอาไหมครับ
เอาไม่เอาคำเดียวเลย ไปครับเชิญเข้าห้องคุย story เลยครับ
เชิญนะครับ
เชิญครับเชิญ ผมเป็นผู้ชม
story อะไร
เอาสภารอแล้วเนี่ย ไม่ลงตัวก็เคลียร์ตีเลย นี่มันลง FiveM เว้ยไม่พอใจกันก็ตีกันแค่นั้นแหละ เออไปดิเข้าห้องดิ มา ตีกันไปแล้วไงไม่มีใครมัน
พี่จะได้รู้ว่าชื่อแบบ
เออ เอา
พี่
ติดต่ออะไรไหมคะ
โอเค แล้วปรับ M1 อะไรครับ ปรับ M1
ฮัลโหลติดต่ออะไรไหมคะคุณ พี่
อืม
สวัสดี คุณดาบ สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ เฮ้ย เอ้า ทำไมเขาไม่ได้ผมไม่ได้เขาคุยอะไรกันวะ
เขาตกมันท่าอะไรนะเขาตกมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรวะอ๋อ
ก็ทำอะไรกันอะ นั่นแหละ ไม่เอาไม่คุยกับคนบ้า
อันนี้ทำอะไรกันหรือเปล่าครับ มีอะไรให้สภาช่วยหรือเปล่า
สภาครับเรื่องของครอบครัวครับ
เรื่องของครอบครัว
ก็เหมือนเขาจะบอกหนูว่าหนูไม่ต้องเสือกอะ
โอ้โหเจ็บจัง
โอเคครับ ไม่ติดเขียว เปิดเท่าไหร่ลงในห้องเลย
เอ้ยมึงเขาทำโยคะแล้วกูทำโยคะมั้งดีกว่า
อุ้ย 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 อุ้ย
เป็นไงถ้าโยคะกู
อุ้ย เอวผิวจัดอัน
อ่า อ่า
นี้ท่ายากนะอันนี้ยากจริงนะ
อืม
ผมพูดจริงนะยากกว่าท่าข้างหลังอีกนะ
อืมถ้ากูยากกว่าเยอะเนาะ
จริงอันนี้จริง มันคือการบริหารช่วงเอวไง โอ้ทำไงให้เร็วเท่าพี่วะโอ้แม่งเอ้ย
อืมเขาชื่อแครอทรู้จักกันผ่าน TikTok อืม
<laughs>
ละครคุณธรรม
หูรี่หูแล้วไม่ได้ยินเสียงใครพูด
อืม เขาหุ่นดับกันอยู่สองคน
คนไข้น่าจะอาการหนักหน่อยนะพี่
มาทำอะไรวะโสดเหรอ
นั่นเลยพี่
เรื่องของพ่อของลูกมันนะ
อืม
เป็นไรแรปเป็นไร
หนูไปด้วยไปด้วย
ฮะ
เป็นไร
ไม่เป็นไรหลง
พ่อเก่ง
ป๊าป๊าไม่รักแล้ว
รักทำไมเขาจะไม่รักเราล่ะ น่ามาแล้วนะอุรุตนะ น่ะพ่อเขาให้ขึ้นรถขึ้นรถไปกับพ่อสิ ไปแล้วได้แล้วไป
ไปคุยกับป๊าป๊าอัพก่อนก็ได้นะ
ไปกันสามคนนะไป ไปกันสามคนนะ
ลูกพ่อ
อัพไปเขาก็ได้นะ
ลูกพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องกูไม่ได้เสียงอุบาทอย่างนั้น ไปขึ้นรถกันไปเลยสามคนบ๊ายบายนะเว็บเจ็ดเว็บเจ็ด
รับไปเลยรับไปเคลียร์ใจกับป๊าป๊าดับก่อน นะ
เดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบายนะ
ไอ้นี่มาจากไหน เดินทางปลอดภัยนะครับ
มีความสุขมากๆยังไงก็อยู่ไปขอให้เป็นมิ่งขวัญยืนรักกันยาวนานสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันนะบ๊ายบาย
โชคดีนะครับ